เก่งเนาะ
<laughs> ทำอะไรครับ
ต้นไม้
แวะซื้อมะเขือพวงครับ
ครับ
นี่มะเขือพวง ต้นละ10 บาทนะครับ
ข้าวเกี่ยวอะไรนั่นหรออ๋อลูก
อันนี้นี่เป็นแบบเพาะจากเมล็ดหรือว่าเป็นอะไรมาแล้วเนี่ย
เพาะจากเมล็ดแล้วเขาก็ตัดตอออก
อ๋อตัดออก
ตัดต้นออก
ครับ นี่ครับ
เพราะว่าตัดแล้วมันจะออกลูกไว
นี่มะเขือพวงนะครับได้45ต้นนะครับแล้วก็ เอาติดเป็น
ผมลงอย
ไข่เต่าขาวไป5ต้นครับ
ลงอยครับ
นี่ชะอมครับ
อะไรนะ
นี่ก็
มัดใหญ่มัดใหญ่ของ
มาดูมะเขือพวงเพิ่มนะครับ อยู่ข้างในนู้น
น้ำเล็กๆไม่เป็นไรหรอก
ว่ากำมาให้แน่นๆสิ
แต่มันแทงไม่ทะลุมือน้ำเล็ก
เดี๋ยวมันต้องต้นมันต้องเอาหัวใหญ่
แบบตอนนี้แวะกินข้าวครับ
สองครับ
บุฟเฟ่
ยังของมันของเขาจะเหลือ
<laughs> กินข้าวครับ ผลจานละ40 บาท
ก็ไม่ค่อยจานละ40ตามถูก
นี่
ครับตอนนี้ก็ถึงแปลงแล้วนะครับ <laughs>
ไม่ใช่แปลงแล้ว
กำลัง
มันเป็นสวนแล้วก็พื้น
เอากล้วยลงครับผมนี่กล้วยน้ำว้านะครับ
มันดีอย่างเดียวหมามาชุดนี้มาอะไรก็คุณ หมา คุณคน
ดีแล้วไม่ต้องกัดใครดีอ่ะ
ตัวบ้าน สลาวุธสลับจิต
ครับ130หัวนะครับวันนี้
วุฒานิช
โอ้
ทำไมเดี๋ยวผมพูดน้ำให้ก่อน
ตรงนี้เป็นประตูนะครับ ต้องขุดฝั่งท่อ ทดสอบเปิดน้ำนะครับ ตอน 9:42 ครับ แดดยังไม่ค่อยแรงนะครับ ไปเลย นี่มะเขือยาวครับ เอ้ยมะเขือพวง <laughs> มะเขือพวงครับ มะเขือพวงนะครับ
เอ้ย
ขุดหลุมปลูกกล้วยนะครับวันนี้ตอนเช้า ใช้ดอกเจาะดินเจาะน้ำก่อนนะครับแล้วก็ใช้จอบขุดตามครับผม นี่ก็ รองพื้นด้วยขี้วัวเก่านะครับ ใส่หลุมกล้วย นี่ครับสุดยอด <laughs> ไปหลุมหน้าต่อครับ
เนี่ยยังเขียวใบมันจะเขียวของเขาอ่ะ ยอดมันจะใหญ่
ที่เขียวก็เขียวจัดเลยเนาะ
มันคนละอย่าง
ครับ
มันออกนวลมันออกเขียว ยอดมันจะใหญ่ เอาลงสิ เอาลง
อะไรครับวิธีปลูกกล้วยครับเอา
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
นี่นะครับเคล็ดลับที่ทำให้กล้วยลูกดกครับ ปลูกชะอมต่อนะครับ นี่ขี้วัว